สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามารับชมพระปิดตาเงินล้านตะกรุด2ดอกกันนะครับ พระปิดตาเงินล้านมีการจัดสร้างอยู่2เนื้อนะครับ คือเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะครับ ที่ถืออยู่นี้คือเนื้อใบลานนะครับ ใบลานมีตะกรุด1ดอกสร้างประมาณ 3,000 กว่าองค์นะครับ ตะกรุด2ดอก 548 องค์โดยประมาณนะครับ องค์นี้คือตะกรุด2ดอกนะครับ องค์นี้มีฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามานี้เรามารับชมความสวยงามของพระปิดตาเงินล้านองค์นี้กันครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนิ้วครับ นิ้วมือคมชัดครับ นี่ครับ ผิวองค์พระเนียนๆครับ นี่ครับคราบแป้งเดิมๆ องค์นี้เกศาเยอะนะครับ ประมาณ 15 เส้นเลยนะครับ ที่นับคร่าวๆได้นะครับ นี่ครับ องค์นี้สวยงามมากครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ตัวหนังสือติดคมชัดครับ นี่คำด้านบนคำว่าหลวงปู่โต๊ะครับ แล้วด้านหลังเป็นยันตรีนิสิงเหนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้มาชี้ตำหนิอะไรมากมายนะครับ มาให้รับชมความสวยงามนะครับ ของพระเครื่องกันนะครับ นี่องค์นี้เกศาเยอะมากๆเลยนะครับ พี่ๆดูนี่ครับ ตรงนี้ก็เกศานะครับ เกศา มีเกศายันด้านขอบข้างเลยนะครับ ตรงนี้ก็เกศานะครับ นี่ก็เกศาครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เกศาโผล่มาตรงนี้เลยครับ ตั้งขึ้นมาเลยนี่ครับ องค์นี้เกศาเยอะจริง ๆ ครับ แล้วมาพร้อมกับตลับทองฝังเพชรแท้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยงามจริง ๆ ครับ องค์นี้หนาด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพนะครับ ภาพสตูดิโอของพระปิดตารุ่นนี้ให้ชมกันละกันนะครับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ แล้วแต่สภาพความสวยงามด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไลฟ์สดนะครับเพจ Facebook แพ็คศาลาพระเครื่อง FC นะครับ YouTube แพ็คศาลาพระเครื่อง FC นะครับ แล้วก็ TikTok แพ็คศาลาพระเครื่อง FC นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ